ก็ต้องออกกันนะ เอาเร็วเร็วเอาคือว่าเขา คนละเฟรม คนละเฟรม
เอฟ ซี หุ่มไอเดนเลยพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมคลิปนี้นะครับ
บัดเราลำอยู่เวทีคือผู้บักไง
ครับ
เดินทางมาถึงแล้วพี่น้องเบิ่งจะปลอดฝนบ่นะครับ ดูว่าจะปลอดฝนหรือเปล่าครับผมวันนี้ครับ <laughs> ไอเดนมาผู้เดียวครับพี่น้อง
มาผู้เดียวครับ มาคนเดียวมาคนเดียวเหมือนเดิม
<laughs> มาคนเดียวแบบ จากกิโล
โอ้ หลาย
มันหาหกหาหกร้อยบ่ฮอดบ่ห้าร้อย
ประมาณสี่ร้อยกว่าห้าร้อยนี่แหละครับ
มุกข่อยมา มุกข่อยก็มาสี่แล้วเด้
แม่นบ่
แม่นสี่แล้วเด้
ห้าร้อยห้าร้อยซั้น
ห้าร้อยบ่ขาดนะครับผม
ครับประมาณนี้แหละครับประมาณนี้
เออ
ประมาณห้าร้อย
เอฟ เอฟ ซี เรามาอย่างไรเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ผมก็
เนาะ หลังที่
ขี่มาเรื่อยๆจอดมา จอดพักมานำทาง
<laughs> มุกข่อยนอนอยู่นี่นอนอยู่ในเมืองนี่
นอนอยู่อุดรนี่บ่ครับ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น รอดว่ามือแรงเนี่ย
รอดรอด ตกเซาแล้ว เซาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับ
ครับผมย่างเบิ่งเรื่อยๆ
คุณน่ะรถเราพี่น้องยังหรูหราว่ะ รถเรายังงามเลยพี่น้องครับ วาสนาวาสนาไม่ได้ไม่ได้ขี่ดอก <laughs>
เออเดี๋ยวก็
ครับบรรยากาศนะครับผมมาถึงแล้วรถนักดนตรีรถชุด ไอเดนแล้วก็รถนักร้องนะครับ รถนักร้องมาถึงแล้วนะครับ เวทีก็ ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะผมรอติดไฟ รอติดไฟนะครับ
เหลือจักคัน
รถบ่ รถตู้รถบอสรถสามคัน ครับแม่น เหลือสามคัน งานนี่สีหนามวนอยู่พี่น้องสีหนามวนอยู่ โอ้ บักข้าวอ่ะอันตราย ในที่สุดก็ บลอดพี่น้องเขาห่มเขายังแล้วครับ ฝนฝนมาแล้วครับเรียบร้อย ลิ้นแล้วเล่นทุ่มนึงเล่นได้บ้างครับนี่ เวทีกับแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมรอจะ เสร็จเสียงนะครับผม นี่เจ้าภาพเก่าเต็นท์มาให้หลังนึงอยู่นะครับผม รอมองอน วางขนวางชุดนะครับผม คุณไอเดนสร้างพรนะครับผมครับผมบอสมาหอดแล้วอยู่ในรถนะครับผมหนังสือเขาก็อยู่ ทั้งหลังนั่งอย่างเราพี่น้อง น้องตีกลางเต็นท์แล้วเรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้ลิ้นเราได้พี่น้องผมนี่ย่างง่ายเข้ามาในนี่ครับ ง่ายเข้ามาในนี่เลยนะครับผมพี่น้อง ข้าวแก้มกับโกกีแต่งหนาผมแต่งเสร็จแล้วนะครับผมน้องพิมแต่งให้เราเรียบร้อย นะครับ เสียบขนเสียบหนังนะพี่แล้วก็ง่ายไปพุ่นพี่น้องมองโอ้มองเต้นเฮ็ดกลางไว้นะครับ ในวัดหลังวัดพี่น้อง มึงบรรยากาศพี่น้องว่าแต่ว่าที่รอดได้ยังไง <laughs> คือโดนเต็มๆอ่ะถ้าฝนนะครับคือโดนเต็มๆ แห้งหนาแล้วแล้วเดี๋ยวพายังจักหน่อยพี่น้อง ทีมงานอยู่ได้ยังไงคันมันมาแฮงถ้าถ้ามาถ้ามาส่ำนี้อยู่ได้เล่นได้พี่น้องเพราะว่านักดนตรีกางเต็นท์แล้วนะครับผมถ้ามาส่ำนี้จั่งใดก็อยู่ได้นะครับ ถ้ามาแค่นี้อยู่ได้เล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้ามาหนักกว่านี้คือไม่ได้แล้ว ตอนนี้กำลังขึ้น สาดเต็มเลยพี่น้อง จองสาดเต็มเลยนี่ บรรยากาศพี่น้อง นะครับเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ ทีมจอทีมหยังเรียบร้อยแล้วครับผมทีมไฟทีมหยังกะ อ่าติดติดตั้งไฟเรียบร้อยแล้วรอแต่เปิดบัดนี้พี่น้องรอเสียบสายเสียบหยังนะครับผมแล้วก็ คานหน้ากำลังขึ้นครับผมใส่ป้ายแสงทองฟินแลนด์ก่อนนะครับ ต้องคุ้มเนาะพี่น้องฝนตก อยู่วัดนะครับผม <laughs> กว้างขวางอยู่นะครับ คิดว่าแน่นละมื้อนี้ เบิ่งแต่ศาสตร์ก็ฮู้แล้วเฉพาะจองนี่นี่เดี๋ยวบ่เท่าละบาทเนี่ย อ่าครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศเบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ
เพราะว่า
ตอนนี้ระบบไฟได้ช็อตพี่น้องเล่นไปสองรอบแล้วหยุดนะครับ stage รอบแรกบ่ทันเสร็จเลย
ฟังฟังทางไอยืนนี่แหละผมมาโลดมากคอย
วันนี้พอถ้าเล่น stage เสร็จแล้วพี่น้องก็ ไฟดูดบอสจนได้ไปจุดธูปพี่น้องตอนนี้บอสไปจุดธูปก็เจ้าภาพอยู่ไป จุดธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับผมพี่น้องสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ เอฟ ซี ก็ ล้นหน้าเวทีแล้วพี่น้อง ล้นหน้าเวทีแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็เข้าใจอยู่พี่น้องเพราะว่าหนึ่ง ระบบไฟฟ้า กับ น้ำมันบ่ถือกันพี่น้องครับ ระบบไฟฟ้ากับน้ำมันมันบ่ถือกันพี่น้องเป็นไปไปมันก็ช็อตมันก็ดูดดูดช็อตไปสองเทื่อพี่น้องช็อตคอนวอยไปสองคนช็อตมือเบียดจานัดอีกนะครับผม สีกำลังลั่งไหลมาเลยพี่น้อง ตอนนี้สองทุ่มแล้วนะครับ สองทุ่มแล้วนะครับ อันนั้นอยู่นี่รอบชมฟรีด้วยพี่น้องเป็นงานแจกข้าวนะครับผมเป็นงานบุญแจกข้าวนะครับ คืออื่นวิญญงวิญญาณพร้อมพี่น้องครับตรงนี้ เอฟ ซี ขึ้นมาหลายเลยแหละ พี่น้องเพิ่นว่าเบิ่งหมอลองหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวได้เก็บบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆเป็นคลิปหนึ่งมื้อเช้าสิลงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับผมพี่ละพี่น้องคำว่าหมอลำ ฝนตกก็ได้แข่งน้ำแกงก็ได้ลอยคือว่าอีหลีนะครับผมสู้ๆครับ ออกจากนี้ไปไปหนองฮีต่อเลยนะครับผมพี่น้อง แต่ตอนนี้ฝนหยุดบ่หยุดแต่ว่ามันมันคือมันเปียกไปแล้วพี่น้องครับผมมันเปียกไปแล้วไง เปียกไปแล้วรอบอสไปจุดธูปอยู่ที่ศาลเจ้าปู่
ช่วงนี้กำลังเตรียมความพร้อมนะครับพี่น้อง ฝนฟ้าอากาศ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะพี่น้องเนาะ
บอส
กำลังเร่งเต็มที่เลยครับ
เตรียม บอสรีบก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะ เบาส่วนเราจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ อ่า สักครู่แล้วกันนะครับพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้องหน้าเวที
ยังผิวเหมือน ตาเบิ่งสอนล่ำเท่านั้นละบัดเนี่ย
เป็นจังไหนวันนี้มันเป็นซีรีส์
ว่าเป็นหยังว่านแล้ว
สวัสดีค่ะแพรรี่แสงทองฟินแลนด์สวัสดีค่ะ
อาศัยล่ะ
หมอแค่ไอ้หมอแค่
พูดบนเรื่องเลยหมอแค่
หมอแค่
เรื่องเป็นยังไงนี่เรื่องเป็นยังไงนี่
เป็นหมอลำเรื่องแค่เป็นหมอลำขาแค่
โอ้ย มามามาสามคนมา
หมอแคนสาวสวยสามท่าน
แต่ว่ามันบ่มีดอกในประเทศไทยนี่หมอแค่สามคนบ่มีบ่มี ต้องเอาผู้ใดผู้หนึ่ง เออ
ต้องแย่งกันหมอ ต้องตรงนี้นะเอาแค่
เออ
ผู้ใดเป่าดีไอเอ็นใช่สิละ
หมอแค่เนี่ยมันสีจอยเลย
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจอยอยู่วันไอ้ขึ้นอยู่กับแอว อยู่กับแอวเนี่ย หมอแคนจองน้อยขอให้มันจุก โอ้โห ดอกแตกแล้วหนึ่ง เมื่อกองแกนนั่นหนึ่ง
มันสะดุ้งตายพี่ โอ้ย
มันลามันลามันลา
มันบ่แม่นเด้อ
พ่อแม่ใหญ่
โอ้ยพระองค์เจ้าแค่นี้ยัง
ว่าหัวใจ
มันบ่มีเสียแค่นี้แค่เนี่ย
มือที่สอง
ไป คนที่สอง
กินครับผม
ประทับใจแล้วก็อร่อย แม่น ส่วนมากนะคือดาราแล้วก็เซเลบเขากินกัน
ผมกิน
ดาราแล้วก็เซเลบแบบว่าเขากินกันนะคะ
แล้วกินกัน
เขากินกันเองค่ะ ไม่เกี่ยวกับเรา
อือหือ ติดหมอลำน้องเต้ยกินอะไรครับ ไปครับ
ไปนอนเลยค่ะใครถาม
ฟังคุณบอสนะครับ บอสกินข้าวอยู่
ขนาดบ้านพัก
วันนี้เราจะไปนอนบ้านพักที่ร้อยเอ็ดจ้า
ชีวิตหมอลำนะครับ เออ นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพอแล้วโอ้ตีกันแบบอัศจรรย์จนได้เลิกพี่น้องผมแต่ผมไม่ได้ทายด้วยผมไม่ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นไป
บ้านพักก่อนกันน้ำพา ตื่นเช้ามากกับแม่ถืองามบิณฑบาตน้ำพา
ช่วงที่เต้ยล้าพอดีพี่น้องตีกันแบบอัศจรรย์เลยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพัก
บ้านพักที่ร้อยเอ็ดก็
ณตอนนี้ถึงห้องพักแล้วครับพี่น้องถึงบ้านพักแล้วนะครับถึง บ้านพักอ่าเริงนกทาพี่น้องครับ ตอนนี้เวลา แปดโมงตีไปเลยแปดโมงเช้า แปดโมงเช้าเลยนะครับผมตอนนี้ แปดโมงเช้าพี่น้อง เจ็ดโมงกว่าแปดโมงอะตีไปแปดโมง เจ็ดนาทีก็แปดโมง เดินทางออกมาจากพุ่นประมาณตีสองพี่น้อง แต่ว่าตีกันคักโอ้ ตีกัน อย่างคัก จนได้เลิกพี่น้องครับตามที่ พี่น้องเบิ้งไลฟ์สดเห็นแล้วครับพี่น้องครับนั่นละ ผู้ใดที่บ่อยู่ในกลุ่มก็ <laughs> ก็แสดงว่าบ่ฮู้เหตุการณ์นะครับผม อันนี้ขอตัวพักผ่อนนะครับบัดนี้ครับเจอกันคืนนี้ครับผมมื้อนี้ล่ะขอตัวพักผ่อนก่อนตื่นจักสามโมงสี่โมงจะเดินทางออกไปหนองฮีร้อยเอ็ดครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ